เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับก็ได้มีหลายๆคนรับขอมาอีกแล้วนะครับว่าพี่อยากดูเซิร์ฟจีนย่อเซิร์ฟจีนย่อเซิร์ฟจีนย่อนะครับจากที่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำแค่ประมาณสองสัปดาห์นะครับหรือหนึ่งเดือนเนี่ยจะเอามาให้ดูสักทีนึงนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ถี่เหลือเกินนะแทบทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่าน้องๆเพื่อนๆเนี่ยขอกันมาเยอะจริงๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างหน่อยนะครับว่าใครชอบนะครับ อี พี หน้าเนี่ยจะได้ทำอีกนะครับสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในสายของทีมฮีโร่นะครับอ่าลองคิดกันดูครับติ๊กตอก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 ปิ้งปิ้งปิ้งหมดเวลานะครับนั่นก็คือทัตสึมากิร่างสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะโหดขนาดไหนนะเรียกได้ว่าณตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีตัวแก้ทางเลยนะครับแต่ก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับก็ไม่รู้กี่เดือนนะจะมีตัวแก้ทางทัตสึมากิร่างสองมาได้นะครับเรียกได้ว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่อึดถึกทนนะครับและ damage นี่แรงจัดๆก็ว่าได้นะครับยิ่งคู่กับปู่บอมนะไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมที่ไหนแล้วนะครับสอง สองต่อหกเนี่ยยังกินแบบนิ่มๆสบายๆได้เลยนะครับ damage ของมันเนี่ย <laughs> เป็นตัวที่สู้ยากจริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับนี่นะครับทีมฮีโร่นะครับผมทีมฮีโร่เนี่ยของเซิร์ฟจีนย่อนะผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าพลังเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับเพราะว่าผมพามาดูในเซิร์ฟที่มันเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับในของเซิร์ฟจีนย่อจีนย่อเนี่ยจริงๆมันเปิดก่อนเซิร์ฟไทยนานมากๆนะครับแต่ว่าเซิร์ฟที่ผมพาเข้ามาดูเนี่ยคือมันเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะครับอ่ะต้องแยกกันก่อนนะเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งเซิร์ฟเปิดใหม่นะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟย่อยที่เปิดใหม่เอางงไหมล่ะคราวนี้ เอาโอเคมาดูกันดีกว่านะครับทีมแรกนะครับก็จะมีซูเปอร์ดาร์กนะครับมีปู่บอม มีอัศวินขับเคลื่อนนะครับที่เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น ulti แรงที่สุดในเกมนะณณช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็มีแฟลชประกายแสงนะครับมีทัตสึมากิร่างสองหรือเจ้าหัวเขียวของเรานั่นเองแล้วก็หน้ากากหวานร่างไอดอลนะครับดูครับไว้ผมหน้ามานะอย่างกับโอปป้าเลยนะฮะ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับอ่ะส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับนี่ก็จะมีทัตสึมากิร่างสองเหมือนกันนะครับมีหน้ากากหวานร่างไอดอลนะครับมีแฟลชประกายแสงมีกาโร่นะครับมีปู่บอมแล้วก็มีอัศวินขับเคลื่อนนะครับเรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยเน้น skill ไล่โจมตีเป็นหลักเลยก็ว่าได้แล้วเดี๋ยวมาดูเราว่า skill ไล่โจมตีเนี่ยจะแรงสักแค่ไหนนะครับแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ยแค่กรอบทองเท่านั้นนะครับไม่ถึงกรอบแดงนะครับแต่ก็เกือบๆนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าสองทีมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเอาละครับเริ่มแล้วครับจังหวะนี้หน้ากากหวานร่างไอดอลได้เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะสามารถทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ skill หลักๆแล้วเนี่ยก็เป็นการ กันขีดจำกัดของเลือดนะครับให้เหลือน้อยลงนะครับนี่เห็นไหมที่มันจะเป็นหลอดสีขาวๆครึ่งหนึ่งนะครับจากเลือดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสามารถจะทำให้เหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่ครับโอ้โห damage ของทัตสึมากิร่างสองอันนี้เนี่ยพอเห็นมันตุ้มทีนึงแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆครับอันนี้มันเรียกว่าระเบิดเวลาก็ว่าได้นะครับ <laughs> เรียบร้อยครับนี่เห็นไหม ความแรงของระเบิดเวลารับสนามพลังนั่นเองนะครับค่อยๆล้มตายหายตายจากกันไปนะครับ ดูครับเหมือนยังไม่ค่อยมีอะไรนะเป็นไอ้หมุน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 สีม่วงๆนะอยู่รอบๆตัวนะครับ ปู่บอมเอาแล้วครับจังหวะนี้ ulti หมุนหมุนหมุนแล้วแทงด้วยหมัด ซูเปอร์ดาร์กจังหวะเดียวคือได้เพื่อนครับดูว่าจะสามารถแก้แค้นให้สำเร็จหรือเปล่าโอ้โหเลือดไม่ลดเลยนะครับ ไม่สามารถทำอะไรโร่ของปู่บอมได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ซูเปอร์ดาร์กนี่ใกล้จะไปเต็มทีแล้วนะปู่บอมก็กักเลือดแล้วนะครับทัตสึมากิร่างสองฝั่งซ้ายร่วงลงไปแล้วนะครับยังไม่ทันได้แก้แค้นให้เพื่อนเลยนะครับจังหวะนี้อัศวินขับเคลื่อนรวดเดียวเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเนี่ยมันโหดอย่างนี้เนี่ยแหละครับที่ผมบอกนะครับว่าเป็นหนึ่งตัวนะที่ต่อกรค่อนข้างยากมากๆและยังไม่มีตัวแก้ทางแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับ เพราะว่า skill ของมันเนี่ยแม้ว่าจะอึดแค่ไหนจะโหดแค่ไหนนะครับแต่ถ้าโดนไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้ทุกเมื่อนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่าต่อไปมาดูทางฝั่งของทีมปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับทีมปีศาจเนี่ยตัวก็ยังไม่ได้โหดมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่น่าจับตามองแล้วเนี่ย คือโซนิก ssr นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวโซนิกร่างสองที่โหดมากๆนะยิ่งกว่านารูโตะอีกนะครับเป็นนินจาโฮคาเงะคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับระดับ โฮคาเงะเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีบิสคิงนะครับมีด้วงมีโซนิกร่างสองนะครับมียุงนะครับยุงร่างธรรมดาเท่านั้นนะไม่ใช่ยุงแดงนะครับแล้วก็ดรจีนัทนะครับที่เน้นมนุษย์โคลนนะครับแล้วก็คมบูอินฟินิตี้หรือสาหร่ายของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยทีมนี้เนี่ยจะมีตัวที่ค่อนข้างว้าวนิดนึงนะครับเพราะว่ามีโจเซ่ร่างปีศาจนะครับหรือว่าเป็นพิกโกโลร่างสีแดงนั่นเอง <laughs> เนี่ยดูครับทีมนี้นี่มีพิกโกโลสองตัวเลยนะพิกโกโลม่วงกับพิกโกโลแดงนะครับดู คิดว่าเหมือนไหมถ้าคิดว่าเหมือนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนผมว่ามันเหมือนนะแล้วก็มีบิ๊กคิงนะครับมีด้วงมีด็อกเตอร์จีนัทนะครับมีโซนิกนะครับธรรมดาร่างธรรมดานะครับแล้วก็วัคซีนแมนนะครับร่างแรกนะครับเป็นกรอบทองเหมือนกันทั้งสองทีมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสองทีมนี้เนี่ยทีมไหนนะครับจะคือที่สุดของเซิร์ฟจีนย่อนะครับก็เรียกได้ว่าตัวละครค่อนข้างหลากหลายนะผมว่าผมชอบมากๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะเอาละครับเริ่มแล้วครับโอ้โหผมชอบจริงๆสีสันนะสีม่วงกับสีแดงนะมันฉูดฉาดเหลือเกินนะพิกโกโลทั้งสองนะฮะ <laughs> โอ้พิกโกโลยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับโดนโซนิกร่างนินจานะครับร่างโฮคาเงะ ใส่คืนไปให้แล้วนะครับเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งนะครับเหลือห้าต่อหกเท่านั้นเองนะบิ๊กคิงแก้แค้นให้เพื่อนครับเปี้ยงก็ยังไม่สามารถทำอะไรให้ฝั่งตรงข้ามสะทกสะท้านได้นะครับฝั่งซ้ายนะครับนี่ดรจีนัทเรียกสมุนสองตัวออกมาใช้อูซี่ยิงสกิดสกิดนะครับปิโกโลแดงจะสามารถแก้แค้นให้ปิโกโลม่วงได้หรือเปล่าต้องรอดูครับนี่ครับติดสนามพลังแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเรียกได้ว่ามันเป็น skill เนี่ยครับดูฮะเป็น skill ที่เหมือนกับทัตสึมากิร่างสองมากๆนะถึงตัวเองจะ damage ไม่แรงนะครับหรือว่าตัวไม่ได้โหดมากมายนะครับแต่ว่าโดน skill นี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างระเบิดค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะฮะ อ้าวอยู่ๆสะท้อนตายหมดทีมเลยครับดูฮะ <laughs> อู้ระเบิดไประเบิดมาหายหมดทีมนะครับ พระเจ้าเอ้าคอมบูอินฟินิตี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ ดูครับความแรงมันโหดขนาดไหนเนี่ย เรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วคิดดูนะครับว่าวัคซีนแมนร่างสองเนี่ยมันโหดกว่านี้อีกนะครับ
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะสามารถไปดูในช่องผมได้เลยนะครับผมทำรีวิวไว้ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมบอกเสมอนะว่าไอ้ skill สนามพลังเนี่ยไอ้ที่พวกตัวใหม่ๆนะครับส่วนมากมักจะมีนะพวกตัวที่ออกมาใหม่ๆนะครับทัตสึมากิร่างสองวัคซีนแมนอะไรพวกนี้มีหมดนะครับแล้วส่วนมากแล้วเนี่ยจะโหดทุกตัวนะฮะ อ่าโอเคครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับศึกดวลเซิร์ฟจีนย่อประจำสัปดาห์ในรอบนี้นะครับผมว่า เป็นทีมที่ค่อนข้างมันนะเซิร์ฟจีนย่อนี่มันทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ตัวมันค่อนข้างอลังการและสกง skill มันเนี่ยตายไวมากๆครับตัวแท้งนี่ยังเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะมันเป็นตัวที่สู้ยากมากจริงๆนะสำหรับทัตสึมากิร่างสองนะครับผมก็หวังว่าในเร็วๆวันนี้นะครับน่าจะมีตัวที่สามารถแก้ทางทัตสึมากิร่างสองได้นะฮะ <laughs> คือมันยืนเฉยๆมันก็ล่วงได้เอาจริงๆนะสำหรับทัตสึมากิร่างสองนะมันเป็นตัวที่สู้ค่อนข้างยากจริงๆครับในความคิดผมนะคือมันสู้ยากมากๆนะครับแล้วก็แถมยังมีตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนนะครับที่สามารถเอามาแทนทัตสึมากิร่างสองได้ยังไงทีมฮีโร่ก็ต้องมีนะครับหรือถ้าใครไม่มีนะครับก็ไปเน้นทีมปีศาจเอานะทีมปีศาจก็ยังพอสามารถสู้ไถๆถูๆได้อยู่นะครับโอเคก็สำหรับ อี พี นี้นะครับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ